นั่นแหละคุ้ม ไหลไปอีกจวดโอ้โหดอกนี้เนาะ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะพาเพื่อนๆไปมันส์กันหยดติ๋งกับเกมสนุกๆมากมายให้เลือก ลองเล่นกันดูอย่าง ลองกันแล้วมาลองอีก ยังไม่ลองมาลองกันดูจ้า สวัสดีจ้า ก็กลับมาเจอกันกับเกมนี้กันอีกแล้วนะคะ Gladiator นั่นเอง ซึ่งในวันนี้เนี่ยคือแบบพาเพื่อนๆพกงบมันน้อยเนาะ เอาใจสายงบน้อยทุนน้อยนั่นเอง ก็เลยจะเริ่มต้นกันที่ bet ละ 3 บาทไปเลยนะคะ แต่เมื่อไหร่เนี่ยที่ได้กำไรเพิ่มเติมก็จะปรับ bet เพิ่มขึ้นไปด้วย เอาละจ้ะอีแม่งานนี้ลุ้นกันแบบช่ำๆตาแตกกันไปเลยเนาะว่าแบบมันจะอึ้งทึ่งเสียวได้ขนาดไหนตัวนี้เล่นง่ายแตกไวซะด้วยสิ เอาแล้ว คูณ7จ้าดอกนี้ เน้นๆกันไปเลยเนาะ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 ดอกนี้เอ้ยสวย เอาเรื่อง แล้วก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆจะพกงบมันแบบน้อยๆนะคะ จะแบบ 10 20 30 40 อะไรแบบนี้ก็คือเล่นได้สบายๆ เพราะว่า bet ในการเล่นขั้นต่ำแค่บาทเดียวเท่านั้นเองจ้า
PP9 เกมเว็บดีมีคุณภาพที่ PP9 เกมใจจริงใจชัวร์เป็นล้านที่ PP9 เกมระบบเรามาตรฐานที่ PP9 เกม PP9 เกม
จวดยาวๆแม่ โอเค อุ้ย เกือบและ เกือบได้ไหลเพิ่มเติมแล้วจ้ะ โอเค งานนี้สวย ไปกันต่อ จวดไปเรื่อย จวดไปเรื่อย โอ้โห เต็มกราฟเลยจ้ะ ดอกนี้รอบนี้ สวย โอเค ซ้ำๆกันไปเลย1,200แบบเน้นๆแบบคุ้มๆจ้ะ โอ้โห ไปกันต่อเลยก็แล้วกัน ได้อยู่ได้อยู่ จวดเข้าไป ไหลหมาบเขาให้ สวย ได้อีกไหมเกือบแล้ว เกือบได้ไหลเพิ่มเติมแล้ว ก็เจ๋งก็คุ้มก็เอาเรื่อง 2,000 กว่าเลย เอามาอีกจ้ะอีแม่ ยาวๆกันมาเลยจ้ะ โอ้โห ขอไหลซ้ำๆดอกนี้ได้ อีกอุ้ย มันไม่มาแก ถ้ามาแถวหน้าสุดนะแจ่มว้าวเลยอะ รู้เรื่องรู้เรื่อง ไปกันต่อ ไปกันต่อ ยาวๆกันต่อไปเลยนะทีนี้ จังได้ยังไง เน้นๆเลย สวย โอเค คูณ9เนาะคูณ9จุกๆกันไปเลยจ้ะดอกนี้สวย สวยทุกรอบ สวยทุกดอกบอกก่อน คือเกมไหนไม่เด็ดดังปังจึงเนี่ยไม่พาเพื่อนๆมาเล่นนะเนาะ อุ้ย เอาแล้วเอาแล้ว เสือเสือเสือเออ เสือเข้ามา Come on baby ไหลมาเลยจ้าจุดนี้ ก็เจ๋งนะนี่ ไปกันต่อเลยก็แล้วกันเนาะสาว ยาวๆเจอจ้าเจอจ้ากันมาเลย โบเรียบร้อย นั่นแหละคุ้ม ไหลไปอีกจวด โอ้โห ดอกนี้เนาะจุกๆ5,300บอกแล้วว่าปังทุกรอบปังทุกดอกจ้ะแป๊บเดียว13,000กันไปแล้วเอาอีกดิครับ ใครที่รู้สึกว่ากำไรที่ได้มามันเยอะแล้วพอใจแล้วนี่คือจบเกมได้เลยนะ แต่ว่าอีฉันไปต่อจ้ะไปสุดมากวันนี้ 1,200คุ้ม เอาอีกสาว เอามาอีกจ้ะ จวดยาวๆกันไปเลย โอ้โหซ้ำๆเลยดอกนี้มาพอย ตัวคูณนี้คูณได้อีกนะคูณได้อีกนะ โอ้โห เกือบแล้วจ้ะเกือบได้คูณแบบจุกๆโอ้โห 5,000ก็คุ้มอยู่เด้อนี่ เอาเรื่อง 19,000กันไปแล้วคือแบบ บ้าบอมาก เลิศเวอร์เลิศเวอร์ ยาวเลยยาวเลยจวดสวย นั่นแหละ ดอกนี้ไม่จบไม่สิ้นมันได้เรื่อยๆโอ้โห ของดีของดีดอกนี้จ้างได้ยังไงเท่าไหร่ ก็คุ้มมาจ้ะ20,000กว่ากันไปแล้วไม่เข้า scatter ไม่ว่าแกเอามาอีกเอามาอีก ไหลมาอีกนั่นแหละ ได้อยู่ดีคูณ8เน้นๆดอกนี้ จวดจาดมากแม่ เอาเรื่องเกินเอาแล้วไงดอกนี้ไหล 1,700ก็ปังทุกรอบปังทุกดอกจริงๆ ของแท้ไม่ไหวจ้ะ โอเควันนี้ก็เล่นกันพอหอมปากหอมคอแค่นี้ก่อนกันละกันนะคะวันหน้าวันหลังเนี่ยจะพาเพื่อนๆไปเล่นเกมไหนอะไรยังไงรอลุ้นไปพร้อมๆกันได้เลยจ้า ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเขากันด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย